ครับฮะ <laughs> เดี๋ยวว่าสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่ดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่อีซ้าย Studio เหมือนเดิมนะจ๊ะวันนี้ใช้คำว่าเรารอกันมาตั้งแต่กลางสัปดาห์เลยครับช่วงกลางสัปดาห์ยังไม่มีบอลยุโรปนะวันนี้จัดคุยก่อนเกมกันสนุกกันเลยวันนี้เราคุยกันก่อนอ่าจะถูกสแปงสีแดงไว้ก่อนเป็นไงรูปล่อสีแดงสองทีมเลยครับแม่เป็นทีมรักด้วยกันทั้งคู่เดี๋ยวมีศึกใหญ่ที่ ต้องใช้คำว่าเป็นศึกที่เรื่องสถิติเราใช้กันได้ทั้งปี <laughs> ก่อนหน้านี้นี่ เจ็ดศูนย์ เอ่ย สี่สาม เอ่ยอะไรก็ไม่รู้ครับสำหรับแฟนบอลชาวไทยนี้เรื่องขิงขอให้บอกนะไม่เป็นสองรองใครอยู่แล้วครับเดี๋ยววันอาทิตย์นี้ศึกแดงเดือดครับเริ่มฤดูกาลนัดที่สามก็จัดกันเลยครับแต่นัดนี้นี่ต้องใช้คำว่าเริ่มกันที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะ นัดแรกนี่ไปจัดกันโอลด์แทฟฟอร์ดหลายๆคนอาจจะได้ได้ได้ดูแดงเดือดที่สหรัฐอเมริกาในช่วง pre-season เนาะในช่วง pre-season เองก็เป็นทางหงแดงลิเวอร์พูลครับเขาเรียกว่ายัดเยียดความปาชัยแบบเจ็บนิดๆ สามศูนย์ แต่ตอนนั้นมันเป็น pre-season ครับอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นัดจริงมาเรียบร้อยครับวันที่หนึ่งกันยาวันอาทิตย์เวลาสี่ทุ่มเราบรรยายสดเหมือนกันเรามาดูความพร้อมของทั้งสองทีมครับว่า อาทิตย์นี้มันจะเป็นแบบสีมันจะเป็นสีอะไรเพราะว่าแมนยูน่ะเล่นในบ้านนะ <laughs> ได้ใส่สีแดงนะครับส่วนของลิเวอร์พูลเองทีมเยือนน่าจะเป็นสีขาวนะครับเรามาดูความพร้อมของตัวผู้เล่นทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่าครับความพร้อมของตัวผู้เล่นทั้งสองทีมเราไปที่เจ้าบ้านเอาปัญหาอาการบาดเจ็บก่อนเลยครับของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองนักเตะที่เจ็บก่อนหน้านี้เนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นโยโรเซนเตอร์เนาะแบ็กซ้ายอย่างรุกชอรัสมุสฮอยลุนก็ยังเจ็บอยู่หน้าเป้าเรานะไทเลอร์มาลาเซียยังอยู่แต่ไม่ได้เล่นนะครับแล้วก็วิกตอร์ลินเดเลิฟเองก็น่าจะ ลินเดเลิฟเนี่ยโอกาสที่หายเจ็บแล้วจะย้ายทีมนะก็มีสูงครับส่วนตัวที่เจ็บเพิ่มนะ <laughs> คือเมสันเมาครับเมสันเมาเองก็ถือว่าเป็นหนึ่งเขาเรียกว่าหนึ่งใน key man ที่อิริกเทนฮากใช้ในช่วงเปิดฤดูกาลสองนัดติดนะตั้งแต่นัดที่เล่นอ่าถ้าเราจำกันได้ตั้งแต่ Community Shield ที่เจอกับซิตี้เมสันเมาก็สตาร์ทนัดแรกของพรีเมียร์ลีกที่เบียดฟูลแลมได้เมสันเมาก็สตาร์ทและนัดล่าสุดที่โดนไบรตันเองเนี่ยเมสันเมาก็สตาร์ทแต่ตอนเนี้ย พอเจ็บแล้วเนี่ยอยู่ที่อิริกเทนฮากแล้วครับว่าจะเอาใครลงมาซึ่ง สิบเอ็ด รายชื่อผู้เล่นตัวจริงของยูไนเต็ดอาจจะไม่ได้ต่างจากเดิมครับผู้รักษาประตูยังเป็นโอนาน่าเหมือนเดิมคู่เซนเตอร์แฮร์รี่แม็กไกวร์อ่ะยืนคู่กับลิซันโดมาติเนสแน่ๆอยู่แล้วครับส่วนมาไทเดริกเองเนี่ยน่าจะยังไม่พร้อมสอดแทรกใน สิบเอ็ด รายชื่อผู้เล่นตัวจริงอาจจะเป็นตัวสำรองครับแล้วก็ลงมาท้ายเกมซึ่ง คือเทนฮากแกก็แปลกนะแกเปลี่ยนมาไทเดริกท้ายเกมทุกนัดเหมือนกันทั้งทั้งที่โดยปกติแผง back four ถ้ามันไม่อันนั้นจริงๆเนี่ยเขาไม่ค่อยเปลี่ยนกันครับนะส่วนริมเส้นด้านซ้ายเดียโก้ดาโร่น่าจะประจำการเหมือนเดิมครับเพราะว่าที่มีอยู่นี่เจ็บหมดส่วนรายชื่อของตัวหลายๆคนนี่ถามถึงตัวอาแมสนะซึ่งมีชื่อนะแต่ก็ต้องดูครับว่าถ้าด้วยประสบการณ์เองดาโร่นี่น่าจะยืนส่วนด้านขวานะเซอร์มาซาอุยมิดฟิลด์คู่กลางคอฟฟี่ไมนู <laughs> คอบบี้เมนูกลายเป็นคอฟฟี่เมนูซะแล้วคอบบี้เมนูยืนคู่กับคาเซมิโร่ครับสามตัวทำเกมไม่ว่าจะเป็นมาคัสแรดฟอร์ดบูโน่เฟอร์นันเดสอามัดเดียโรส่วนตัวที่จะลงเมสันแทนเมสันเมาส์เองเนี่ยคือต้องไปวัดใจอีริกเทนฮากแล้วเพราะว่าคือในรายชื่อของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองเนี่ยโจชัวซักเซ่เนี่ยมีแน่ๆอยู่แล้วครับแต่ถ้าปรับมาเล่นเป็นหน้าเป้าอีริกเทนฮากเองก็ ถามว่าถ้าเป็นแฟนบอลเนี่ยเราก็คงอยากให้ทางเซิร์กเซ่เองได้สตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงนะเพราะว่าในหลายๆนัดเองเนี่ยเซิร์กเซ่ลงมาแล้วก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดีเพราะเซิร์กเซ่แกไม่ใช่เบอร์เก้าธรรมชาติแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วครับแกเล่นข้างได้ด้วยส่วนตัวที่น่าจะปรับอีกตัวหนึ่งก็คือทางการนาโชกานาโชเองน่าจะมีโอกาสได้สตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงครับแต่ก็ต้องดูการจัดแผนนะเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่านัดที่เจอไบรตันเองเนี่ย อีริกเทนฮากเนี่ยแกส่งเซิร์กเซ่ลงมาก็จริงนะแต่เซิร์กเซ่แกเล่นซ้ายนะแกไปเล่นริมเส้นฝั่งซ้ายแล้วเอาแรดฟอร์ดไปเล่นหน้าเป้างงอะดิใช่อีริกเทนฮากเลือกใช้อย่างนั้นจริงๆครับเพราะว่าเซิร์กเซ่เองมีเขาเรียกว่า skill การเก็บบอลแล้วก็บังบอลบริเวณหน้ากรอบเขตโทษสามสิบหลาค่อนข้างดีกว่ามาคัสแรดฟอร์ดเลยเอาแรดฟอร์ดไปเล่นหน้าเป้าซึ่งเราก็งงเหมือนกันเราก็งงเหมือนกันเดี๋ยวก็ต้องดูครับผมถึงบอกว่ารายชื่อของผู้เล่นแมนยูเนี่ยปกติไอที่ต้องลุ้นจริงๆคือแท็กติกอีริกเทนฮากนี่แหละตัวเนี้ยต้องใช้คำว่าสำคัญสุดๆเลยนะคราวนี้เรามาดูความพร้อมของฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับของฝั่งทีมเยือนเองต้องใช้คำว่าพร้อมสุดๆรายชื่อของผู้เล่นที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บจริงๆอ่ะมีเคอร์ติสโจนตัวเดียวเลยตัวเดียวเลยครับของลิเวอร์พูลเองมีแค่เคอร์ติสโจนซึ่งเคอร์ติสโจนเองตามจริงก็หายแล้วแต่ยังเช็คพิกไม่เช็คฟิตไม่ผ่านส่วนตัวอื่นๆผู้รักษาประตูก็อาริซอนเบเกอร์คู่เซนเตอร์โกนาเต้ยืนคู่กับเวอร์จิลฟานไดในช่วงที่ผ่านมา clean sheet เนียนๆเลยครับริมเส้นฝั่งซ้ายแอนดรูโรเบอร์สันด้านขวาก่อนหน้านี้อาจจะมีข่าวเรื่องเขาเรียกว่าไม่ลงรอยกันก็จริงอย่างทางเทียนอเล็กซานเดอร์อาร์โนแต่ก็ยังพร้อมสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงครับมิดฟิลด์ตัวกลางสามตัว ตัวรับหนึ่งตัวบุกสองไรอันกาเวนเบิร์กอเล็กซิสแม็กอริสเตอร์โดมินิกสบอสไลน์ซึ่งต้องยอมรับว่าเล่นคู่กันเนี่ยค่อนข้างดีการ support ของอลิสเตอร์ก็ง่ายด้วยส่วนสามตัวลุยเหมือนเดิมครับชุดนี้สตาร์ทมาสองนัดติดหลุยดีอาร์ตโมฮัมเหม็ดซาร่าแล้วก็เดียโก้โชตาซึ่งถ้าเรามาดูจากรายละเอียดเอาสถิติของทั้งสองทีมกันก่อนสถิติการเจอกันเนี่ยต้องใช้คำว่าค่อนข้างสูสีครับในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกันทั้งตั้งแต่บอลถ้วยมาเจอในพรีเมียร์ลีกแล้วก็ล่าสุดก็เป็น pre-season ซึ่ง เอาจริงๆกลายเป็นทางทีมเยือนลิเวอร์พูลที่ดูดีกว่าครับเจอกันทั้งหมดเนียนๆเลยอ่าสิบห้านัดเนี่ยลิเวอร์พูลชนะไปหกยูไนเต็ดชนะสี่เสมอกันห้าออกเสมอกันเยอะซะส่วนใหญ่แต่ การเสมอหรือแม้กระทั่งชัยชนะของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันมาในลักษณะของบอลถ้วยซะมากกว่าส่วนในลีกเนี่ย แถวบ้านเรียกอ่ ทั้งไปทั้งกลับ <laughs> ใช้คำว่าอย่างนี้ได้ไหมเออในลีกเองเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็ต้องยอมรับว่ายังเป็นรองนะ เพราะว่าการเจอกับลิเวอร์พูลในแต่ละรอบเองเนี่ยสถานการณ์ของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันมันไม่เอื้ออำนวยนะครับ แล้วมาเจอกันต้นฤดูกาลนี้อีกเนี่ยก็ต้องคือถ้าเราดูจากผลงานในช่วง ห้า นัดนับตั้งแต่ pre-season มาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ดีเลยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองเบียดเบติส สามสอง แพ้ลิเวอร์พูล สามศูนย์ เสมอซิตี้แล้วสุดท้ายแพ้ลูกจุดโทษ นัดแรกเฉือนฟูแล่มแบบเกือบตายนะ ส่วนนัดล่าสุดนี่โดนไบรตันช่วงท้ายเขาเรียกว่าช่วงช่วงแบบนาทีบาปเลย ส่วนของทางลิเวอร์พูลนี่น่าสนใจครับ ชนะแมนยูชนะเซบีย่าชนะอาเสมอราชพามัดในชุดทีมสำรอง นัดแรกชนะอีฟสวิตนัดถัดมาชนะเบรนท์ฟอร์ด สิ่งที่น่าสนใจของลิเวอร์พูลเนี่ยคือ clean sheet แปดนัดหลังสุดลิเวอร์พูล clean sheet ถึง เจ็ด นัดนะนั่นแหละครับคือสิ่งที่ทำให้ลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ค่อนข้างน่ากลัว เพราะว่าลิเวอร์พูลในในในฤดูกาลนี้เนี่ยความเขาเรียกว่าด้วยรูปแบบการเล่นของอาร์เนอร์ สล็อตเนี่ยมันทำให้นักเตะของลิเวอร์พูลในหลาย ๆ ตำแหน่งมันสามารถยืนระยะ เก้าสิบ นาทีได้ดี การ rotation นักเตะของอาร์เนอร์สล็อตรูปแบบการเข้าทำในเขาเรียกว่าการโต้กลับแบบ fast break หรือการเปลี่ยนรับเป็นรุกเร็วๆของลิเวอร์พูลก็ยังอยู่นะ ซึ่งในช่วง สอง นัดที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นการเจออีฟสวิตหรือเจอทางเบรนท์ฟอร์ดนัดล่าสุด รูปแบบการโจมตีแบบเนี้ยเราจินตนาการเจเกนคล็อปปีที่สองอะจำได้ใช่ไหมที่ซาดิโอมาเน่โรเบโตฟิมิโนโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่มักทำกันได้บ่อยๆเนี่ยในช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยอาร์เนอร์สล็อตมีจุดนี้ ซึ่งเอาจริงๆมันก็ถือว่าเป็นไม้ตายเลยนะ อันนี้คือท่าไม้ตายของเขาเลย ส่วนอีกหนึ่งที่เด่นขึ้นมาเลยคือการเล่นเกมรับครับลิเวอร์พูลในเวอร์ชันของอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยแทบจะไม่เสียจังหวะ fast break จากการเสียบอลแดนกลางเลย พอพอแดนกลางไม่เสียบอลจากจังหวะเข้าทำเนี่ยข้อดีของมันหลักๆเลยคือกองหลังจะไม่ได้โดนสวนกลับเร็ว แล้วมันดันไปสอดคล้องกับทีมที่เจออย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงหลังที่เจอกับลิเวอร์พูลประตูที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ มาจากความผิดพลาดของแดนกลางของลิเวอร์พูลแล้วยูไนเต็ดสวนเร็วทั้งนั้นเลยนะ เน้นย้ำว่าทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยแหละครับคือจุดที่ที่ทำให้เจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองที่จะเจอกันในช่วงวันอาทิตย์เนี่ยดูเป็นรองทันที เหตุผลเพราะว่าคือถ้าแมนยูเจอลิเวอร์พูลเวอร์ชั่นเดิมเนี่ยเราเนี่ยพอจินตนาการออกว่าอ่าคราวนี้แหละบรูโน่ยืนเบอร์แปดแรดฟอร์ดกานาโชห้อยกลางสนามรอลิเวอร์พูลเขาลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลเขาเติมดีๆ บุกเพลินๆแล้วเสียจังหวะเราสวน อันเนี้ยเราพอจินตนาการออก แต่ในเวอร์ชั่นของอาร์เนอร์สล็อตเนี่ย เราจินตนาการการเล่นของแมนยูออก แต่เราจินตนาการการเล่นของลิเวอร์พูลไม่ออก เหตุผลที่บอกอย่างนี้เพราะว่าตั้งแต่ช่วง pre-season หรือแม้กระทั่งอ่าตั้งแต่ช่วงเปิดฤดูกาลเนี่ยลิเวอร์พูลไม่ใช่ไม่ไม่มีวาตารุเอนโดซึ่งเป็นมิดฟิลด์เบอร์ หก ตัวรับธรรมชาติ แต่ใช้อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กับไรอันกาเวนเบิร์กยืนเป็นเบอร์ หก คู่ แล้วมันทำให้ผลงานของลิเวอร์พูลอย่างที่บอกครับว่า clean sheet จาก เจ็ด จาก แปด นัด clean sheet เจ็ด นัดเนี่ย ถือว่า คืออย่าลืมนะครับ ฟุตบอลแค่เสมอก็มีโอกาสชนะ คือไม่เสียประตูก็มีโอกาสชนะ คือคือคือฟุตบอลไม่เสียประตูในในยุคสมัยใหม่เนี่ยไม่ง่ายนะ คือการเล่นฟุตบอลแล้วไม่เสียประตูเนี่ยเราเห็นเลยครับ ทีมใหญ่ๆ หลาย ๆ ทีม ไม่ว่าจะในพรีเมียร์ลีกหรือในยุโรปบาเยิร์นเรอัลมาดริดปารีสบาร์เซโลนา การเก็บ clean sheet ในแต่ละนัดนะยากมากครับ แต่ลิเวอร์พูลทำได้หกเอ้ยเจ็ดจากแปดเนี่ย ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจ แล้วถ้าเราดูวิธีการเล่นของลิเวอร์พูลเราจะเห็นเลยครับว่า ถ้าพวกเขานำก่อน ยี่สิบ นาทีสุดท้าย พวกเขาไม่เสียประตูเลย นั่นหมายความว่าความเขี้ยวในการปิดเกม ย้อนแย้งกับทีมเจ้าบ้านสุดๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองนี่สถิติของเอริกเทนฮากครับ เสียประตูในช่วงนาทีบาปแล้วทำให้ทีมแพ้ หก ครั้ง เน้นย้ำนะ หก ครั้งในรอบ สอง ปี หลายๆ คนบอก เฮ้ยพี่โอ้ยสองครั้งเสียแค่ เอ้ยสองปีเสียนาทีบาปแค่ หก ครั้ง บางคนอ่ะถ้าไม่ทราบข้อมูลอาจจะเข้าใจว่า เออมันน้อย แต่เชื่อไหมครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาก่อนมีเอริกเทนฮากเขาเสียประตูในช่วงนาทีบาปแล้วทำให้ทีมแพ้ แค่สองครั้งนะ ก่อนมีเทนฮากเนี่ย ยี่สิบ ปีเสีย สอง ครั้ง เทนฮากกูอยู่ สอง ปีโดนไปแล้ว หก คราวนี้แหละ <laughs> ตัวตัวเลขมันกว้างเลยนะ ผมถึงบอกว่าพอสุดท้ายแล้วเนี่ยแหละครับมัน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 บ่งบอกเลยว่าสมาธิของทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลตอนนี้นะครับ มันเห็นได้ชัดว่าสมาธิของเจ้าบ้านเนี่ยดูเป็นรองทางทีมเยือนอย่างเห็นได้ชัดพอเป็นอย่างนี้ถามว่าวิเคราะห์แทบตายสุดท้ายฟันธงสุดสุดท้ายแล้วก็ยังมองว่าคู่นี้โอกาสออกเสมอมีสูงครับ นี่เป็นไง ฟันธงอย่างเป็นกลางสุดๆ คือ หนึ่ง คะแนนดีกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหตุผลที่บอกว่านี่มันเพิ่งเชื่องเขาเรียกว่าเปิดฤดูกาลแล้วมันเป็นจุดที่อีกหนึ่ง character ของกุนซืออย่างอีริกเทนฮากคือความสวิงของฟอร์มนี่แหละ นัดที่แล้วแพ้ไบรตันครับ นัดนี้ก็มีโอกาส <laughs> ใช่ก็ว่าอย่างนี้นะฟุตบอลไม่มีความแน่นอนครับ คือความสวิงสุดๆ คือมันอยู่ที่อีริกเทนฮากเลยครับว่าว่าจะจะจัดอะไรเปลี่ยนออกจากเดิมที่ทำให้แฟนบอลคาดหวังได้หรือเปล่า ส่วนลิเวอร์พูลเนี่ย พอเราดูในช่วง pre-season กับช่วงเปิดฤดูกาลเนี่ยพอจะเห็นภาพแล้วว่าอาร์เนอร์สล็อตเอง สิ่งที่เด่นของเขานอกจากจังหวะ fast break ในการทำเข้าประตูคือความแน่นอนแล้วก็ความเขี้ยว ในการปิดเกมนั่นแหละครับคือจุดที่จะเอามาสู้กันคู่นี้ยังมองอย่างเป็นกลางนะผมมองว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลโอกาสที่จะออกเสมอมีสูงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองถ้า พยายามเล่นเพื่อรับกลุ่มแล้วไม่ประมาทเนี่ยคือก็มีโอกาสที่จะยันเสมอไว้ได้เพราะอย่าลืมว่าลิเวอร์พูลเองในเวอร์ชั่นใหม่เนี่ย ไม่ได้มีเกมบุกที่มุทะลุหรือชวนทะเลาะเหมือนในเวอร์ชั่นเจเกนคอปสามารถเซตบอลแบบ สี่ห้า นาทีโดยไม่ต้องลองยิงเลยก็มีถือว่า เขาเรียกว่าใจเย็นขึ้นเยอะซึ่งไม่ไม่ใช่ลิเวอร์พูลเวอร์ชั่นเก่านะลิเวอร์พูลเวอร์ชั่นเก่าเองเนี่ยถ้าคุณเคาะสักนาทีนาทีครึ่งแล้วไม่ได้ cross เข้าไปในกรอบเขตโทษหรือไม่ได้ง้างยิงนี่คือลุกลุกลิกแล้วใช้คำว่าลุกลี้ลุกลนแล้วคือประมาณนั้นเลยแต่เวอร์ชั่นของอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยเราจะเห็นหลายๆจังหวะเลยครับว่าพวกเขาสามารถเคาะอยู่หน้ากรอบเขตโทษพอมุมมันตันปุ๊บเขาส่งคืนหลังไปที่อาริซอนเวเกอร์เลยคือคืนไปยันเซนเตอร์เลยก็มีนั่นแหละครับคือสิ่งที่ทำให้ลิเวอร์พูลมันดูนิ่งอยู่ที่ยูไนเต็ดเลยครับถ้าจะท้าทายโอกาสที่จะจบไม่สวยก็มีสูงแต่ถ้าเล่นตามเกมหรือ อ่ามีแท็กติกในแผงมิดฟิลด์กับเกมรับดีๆซึ่งยูไนเต็ดเองถ้า ถ้าเราดูจากรายละเอียดสองนัดที่ผ่านมาเกมรับถือว่าดีมากครับแต่ไอตัวที่มันทำให้เป๋หลายครั้งคือการแก้เกมของผู้จัดการทีมนั่นแหละครับ <laughs> ตัวลุ้นหน้าดูคู่นี้ฟันธงอย่างเป็นกลางยูไนเต็ดลิเวอร์พูลเสมอ หนึ่งหนึ่ง สมานฉันท์กันไปนะครับเดี๋ยวเจอกัน เสาร์อาทิตย์นี้มีบรรยายสดโอ้เยอะเหมือนกันวันเสาร์ก็มีบอลเยอะเดี๋ยวทำก่อนเกมวันเสาร์ให้ด้วยแล้วก็วันอาทิตย์ก็ยังมีให้ติดตามวันอาทิตย์นี่คู่ลิเวอร์พูลแมนยูนี่สี่ทุ่มอ่าไม่ดึกกันมากครับเดี๋ยวเจอกันแดงเดือดครับในวันอาทิตย์ที่จะถึงสำหรับวันนี้ไปแล้วครับนี่คือคุยกันก่อนกับ ศึกแดงเดือดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลครับไปแล้วครับสวัสดีจ้า ฟันธงยังเป็นกลางเป็นไง